Three Little Dinosaurs.
ผจญภัยกับสามไดโนเสาร์เพื่อนรัก แม่ดูนั่นไง ลอฟตี้ตะโกน คุณนายแบรคิโอซอรัสยื่นคอยาวๆของเธอขึ้นมา และเทอร์รี่ก็ส่งไดโนเสาร์น้อยลงมาให้เธอทีละตัว พวกเขาลื่นไถลลงมาจากคอของเธอ ยาฮู ผ่านลงมาบนหลังโค้งๆของเธอ และ ฟ้าว พุ่งทะยานผ่านปลายหางของเธอออกไป
Three Little Dinosaurs.
ผจญภัยกับสามไดโนเสาร์เพื่อนรัก
But most of all, they liked pretending to fly. Vocabulary. Spent.
ใช้ เวลา เงิน
Play.
เล่น
Hide and seek.
การเล่นซ่อนหา
Forest.
ป่า
Splash.
สาดกระเด็น